สวัสดีครับ Q TAYMEE นะครับ พูดถึงปัจจุบันนี้นะครับ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นนั้นมีความสำคัญกับคิวมากเลยนะครับ คือมันช่วยแบ่งเบาภาระในเรื่องของการทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ช่วยให้คิวเนี่ยประหยัดเวลาได้มากขึ้นเยอะเลย ซึ่งณตอนนี้นะครับหุ่นยนต์ที่ออกมาแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะสามารถดูดฝุ่นได้นะครับ ถูพื้นได้ เรียกว่าเป็น basic function ของเขาไปเรียบร้อยแล้ว แต่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างๆผมก็คือ Dreame X สามสิบ Ultra นะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ให้ได้มากกว่าการดูดฝุ่นถูพื้นธรรมดาทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับ แถมต้องบอกว่ารุ่นนี้ได้ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ด้วยนะครับ
ก่อนจะไปดูการทำงานกันเราดูอุปกรณ์ที่เขาให้มาก่อนเลยนะครับ ก็ basic เลยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ ตัว station นะครับก็อย่าลืมติดฐานที่ใช้สำหรับหุ่นยนต์วิ่งเข้าเครื่องด้วยนะครับ แล้วก็ตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเองเนี่ยก็ติดตั้งม็อบนะครับสำหรับถู แต่รุ่นนี้ก็ค่อนข้างแปลกใหม่นะครับเขาให้มาเป็นแบบแม่เหล็กอ่าติดง่ายมากๆนะครับแปะปุ๊บติดปั๊บเลยว่าง่ายๆ แล้วก็ติดตั้งตัวแปรงปัดฝุ่นด้วยนะครับ ใน station เนี่ยเขามีถุงเก็บฝุ่นติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีสำรองอีกหนึ่งอันให้เราใช้งาน ส่วนตรงนี้นะครับเป็นที่ใส่น้ำยาทำความสะอาดนั่นเองครับ ต้องบอกก่อนว่าใช้ได้เฉพาะน้ำยาของทาง Dreame เท่านั้นนะครับ และในกล่องเนี่ยเขาก็ให้เรามาเลย หนึ่ง ขวดด้วยกัน ก็สามารถเทใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วเวลาใช้งานเนี่ยเครื่องก็จะดึงน้ำยาไปผสมให้อัตโนมัติเองครับ ด้านบนก็มีแท้งใส่น้ำแยกกันนะครับ แท้งใส่น้ำสกปรกที่ใช้แล้วนะครับ แล้วก็มีอีกอันหนึงก็เป็นแท้งใส่น้ำสะอาดนั่นเอง ก็อย่าลืมเติมน้ำสะอาดกันด้วยนะครับ และสุดท้ายก็เสียบปลั๊กพร้อมใช้งาน การควบคุมเนี่ยเราควบคุมผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Dreame Home ครับ เชื่อมต่ออุปกรณ์ผ่านสัญญาณ Wi-Fi สองจุดสี่ จี เท่านั้นนะครับ เพียงเท่านี้ครับเราก็พร้อมใช้งานตัวแอปเองก็หน้าตาสวยนะครับ เรียบง่ายใช้งานได้ง่ายเลย มาที่เรื่องของการใช้งานนะครับหนึ่งปัญหาเลยที่หลายคนเคยเจอรวมไปถึงตัวผมด้วยในการใช้หุ่นยนต์ทำความสะอาดเนี่ยก็คือหลายรุ่นเนี่ยเรื่องของเส้นผมนะครับเวลาดูดไปแล้วมันชอบไปพันกับเจ้าตัวแปรงหมุนนั่นเองนะครับและถึงแม้เขาจะมีที่ตัดมาให้มันก็ยังทำความสะอาดเอาออกมาได้ยากนะครับแต่สำหรับ Dreame X สามสิบ Ultra ตัวนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับเพราะว่าเขามี Triple Cut Brush ครับเป็นแปรงลูกกลิ้งตัดเส้นผมนะครับ ป้องกันการพันกันโดยอัตโนมัติเลยครับ เรียกว่าเป็นนวัตกรรมเลย มีแค่ใน Dreame X สามสิบ Ultra ที่แรกเท่านั้นครับ คือเขาจะตัดเส้นผมครับ หรือว่าขนสัตว์ที่เวลาถูกดูดเข้ามา แล้วมันมาพันเนี่ยก็จะโดนตัดอัตโนมัติเลย แล้วก็ดูดเข้ากล่องไปเรียบร้อยเลยนะครับ เรียกว่าจบปัญหาผมหรือว่าขนสัตว์เลี้ยงพันแปรงนี่โอ้โหไม่ต้องมานั่งตัดเองแล้วสะดวกสบายยิ่งขึ้นไปอีก ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า Triple Cut Brush นั้นเป็นอุปกรณ์เสริมที่ต้องซื้อแยกนะครับ ไม่ได้มากับในกล่องตั้งแต่แรกครับ ซื้อมาก็สามารถถอดเปลี่ยนเองได้ง่ายๆเลยนะครับ โดยการเอาแปรงที่มากับตัวเครื่องนี้ออก แล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไป แล้วก็ปิดกรอบให้เรียบร้อยแค่นี้ก็พร้อมใช้งาน สำหรับในเรื่องของแรงดูดก็ไม่ธรรมดานะครับ ตัวนี้ดูดได้ถึง แปดพันสามร้อย ปาสคาลครับ เรียกว่าเป็นแรงดูดที่แรงมากๆเลยครับคุณผู้ชม แรงดูดขนาดนี้ก็ดูดได้หมดนะครับ ฝุ่นเล็กฝุ่นใหญ่หรือแม้แต่เศษอาหารเปียกเนี่ยก็ดูดได้ครับ แล้วก็ยังดูดได้กับทุกพื้นผิวด้วย ไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวแข็งพื้นไม้หรือพื้นพรมเองก็สามารถดูดได้สะอาดสุดๆครับ แต่ในเรื่องของการถูก็มีความพิเศษเหมือนกันครับ เขามีเทคโนโลยี Mop Extend Robo Swing ม็อบถูพื้นที่ยืดได้ถึง สี่ เซนติเมตรครับ คือเหมือนน้องมีแขนพิเศษทางด้านขวานะครับ ยื่นออกมาเพื่อทำความสะอาดตามซอกมุมได้ลึกยิ่งขึ้น อย่างมุมห้องเป็นต้นนะครับ นอกจากนี้ก็ยังสามารถยืดแขนแล้วทำการขยับตัวเองเพื่อที่จะทำความสะอาดได้ดียิ่งขึ้น ตามรอบขาโต๊ะขาเตียง คือเรียกว่าเก็บสะอาดชิดขอบจริงๆ และยังสามารถทำความสะอาดใต้เฟอร์นิเจอร์ที่มีช่องว่างต่ำกว่า หนึ่ง เซนติเมตรได้อีกด้วยครับ เรียกว่าพอมีแขนนี้ทำให้การทำความสะอาดสะอาดยิ่งขึ้น พลิกแพลงได้มากยิ่งขึ้นครับ ส่วนใครที่มีพรมในห้องไม่ต้องห่วง น้องเขาสามารถตรวจจับแล้วก็ยกผ้าม็อบขึ้นได้เวลาเจอพรมนะครับ ยกได้สูงถึง สิบจุดห้า มิลลิเมตรเลย และก็ยังมี option ในการจัดการกับพรมให้เลือกอีกเพียบด้วยครับ ในเรื่องของ เอ ไอ นำทางเนี่ยผมพบว่า Dreame X30 Ultra สแกนสิ่งต่างๆได้อย่างดีเลยนะครับ ปกติที่เคยใช้มาก็จะมีการหลบหลีกสิ่งต่างๆเนี่ยเหมือนกันแหละ แต่เหมือนเจ้าหุ่นยนต์ที่ใช้ผ่านๆมาเนี่ยต้องมีการชนมีการกระแทกก่อนถึงจะเรียนรู้นะครับที่จะหลบ แต่เจ้า Dreame X สามสิบ Ultra เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหน้องหลบหลีกได้ดีมากๆนะครับ แทบไม่เจอเลยว่าน้องมีการกระแทกหรือชนอะไรครับ เรียกว่า LiDAR Sensor พัฒนามาได้อย่างดีมากๆ ใช้สแกนแผนที่ห้องก็ทำออกมาได้แม่นยำเลย จดจำ map ได้มากถึง สี่ ชั้นครับ และก็สามารถตรวจจับพวกสายไฟหรือว่าจุดไหนมีอะไรบล็อกที่ทำให้น้องไปทำงานไม่ได้เนี่ยก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์นะครับบน map ในมือถือของเราเลยให้เรียบร้อยนะครับ และเขาสามารถตรวจจับสิ่งต่างๆได้มากถึง เจ็ดสิบ ประเภทเลยทีเดียวครับ พื้นที่ตรงไหนมืดนะครับ เขาก็มีไฟฉายส่องด้วยตัวเองได้ด้วยครับ เพื่อการทำความสะอาดที่แม่นยำขึ้น ระหว่างการทำความสะอาดถ้าเกิดน้องแบตใกล้หมดเนี่ยเขาก็จะกลับมาชาร์จเองอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องกังวลอะไรเลย เมื่อทำความสะอาดเสร็จนะครับ แน่นอนว่าน้องเนี่ยก็จะกลับไปที่ station อัตโนมัติครับ น้องก็จะทำการเติมน้ำใหม่ให้เราในแท้งของหุ่นยนต์อัตโนมัติเลยนะครับ และเขาสามารถทำความสะอาดตัวเองได้อัตโนมัติครับ Base Station Active Self Cleaning ก็จะมีการเก็บฝุ่นออกจากตัวหุ่นยนต์ไปเก็บไว้ในถุงเก็บฝุ่นให้อัตโนมัตินะครับ
Start auto empty.
ซึ่งตัวถุงเก็บนะครับสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง เจ็ดสิบห้า วันเลยทีเดียว ยังไม่พอนะครับเขายังซักม็อบถูของเราด้วยน้ำร้อนอุณหภูมิ หกสิบ องศาอีกด้วยครับขจัดพวกคราบมันแล้วก็สิ่งสกปรกที่ติดม็อบได้เป็นอย่างดี และฐานซักม็อบสามารถทำความสะอาดตัวเองได้ด้วยใบพัดแบบคู่ที่ออกแบบมาเหมือนที่ปัดน้ำฝนเลยครับ น้ำที่ใช้ก็จะมาจากแท้งน้ำสะอาดขนาด สี่จุดห้า ลิตร และน้ำสกปรกที่ใช้แล้วก็จะมาเก็บไว้ในแท้งน้ำสกปรกขนาด สี่ ลิตรครับ เรียกว่าเก็บน้ำได้เยอะครับ ทำให้เราสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ต้องเติมบ่อยๆ หรือว่าเททิ้งบ่อยๆ และหลังจากซักผ้าเสร็จครับ ยังไม่จบเขายังมีอบลมร้อนครับ สี่สิบห้า องศา ทำให้ม็อบของเราเนี่ยแห้งไวครับ แล้วก็ช่วยขจัดคราบฝังแน่น คราบน้ำ คราบซอสต่างๆ และลดกลิ่นอับของผ้าให้เราอีกด้วย ครบจบจริงๆ สำหรับการใช้งานก็ใช้งานได้ยาวนานนะครับ ด้วยแบตเตอรี่ขนาด หกพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ครับ ถูพื้นได้ต่อเนื่องสูงสุด สองร้อยหกสิบ นาที หรือว่าทำความสะอาดได้มากถึง สองร้อยสี่สิบสาม ตารางเมตรเลยทีเดียวครับ รองรับการสั่งงานด้วยเสียงครับ ด้วยการเชื่อมต่อกับผู้ช่วยได้ทั้ง Alexa Siri และ Google Assistant ด้วยนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลบ้านแค่ไหนก็สั่งงานได้ครับ แถมยังดูกล้องผ่านหุ่นยนต์ดูดฝุ่นได้อีกด้วยครับ เผื่อใครไว้ดูน้องหมาน้องแมวที่บ้านเวลาเป็นห่วงได้นะ ในส่วนของหน้าตาเจ้า Dreame X สามสิบ Ultra นั้นก็ต้องบอกว่าดูดีหรูหราเลยทีเดียวนะครับ ด้วยสีดำแล้วก็มีการตัดกับขอบสีทอง เรียกว่าวางไว้ตรงไหนของบ้านเนี่ยก็ทำให้บ้านดูดีขึ้นสวยงามขึ้นอีกด้วย
เป็นยังไงล่ะ นี่เรียกว่ามี Dreame X สามสิบ Ultra ตัวเดียวนี่ชีวิตสบายขึ้นง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับ ทั้งในเรื่องของการทำความสะอาดที่ล้ำลึกนะครับ พร้อมกับการดูดถูในตัวเดียว พร้อมมีแขนวิเศษที่จะช่วยยื่นออกไปทำความสะอาดได้มากขึ้นล้ำลึกยิ่งขึ้น ทั้งดูดทั้งถูนะครับ พร้อมกับมีแขนวิเศษครับที่ทำให้เข้าสู่ซอกซอนต่างๆได้มากขึ้นอีกด้วย แถมยังทำความสะอาดได้เองอีกนะครับ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเติมน้ำให้เรานะครับ มีการเก็บฝุ่นออกจากถุงให้นะฮะ มีการซักผ้าม็อบ มีการเป่าลมร้อนนะครับ ซักผ้านี่ก็ซักด้วยน้ำร้อนด้วย เรียกว่าทำทุกอย่างให้เราครบเลย ควบคุมก็ง่ายนะครับ สั่งงานต่างๆผ่านสมาร์ทโฟนของเราได้เลยนะครับ แถมในแอปพลิเคชันเองก็มี option การทำความสะอาดต่างๆ ให้เราเลือกตั้งค่าได้อีกเพียบเลย แถมยังสั่งการด้วยเสียงก็ได้นะครับ แล้วก็ดูกล้องแบบ real time ได้อีกต่างหาก เรียกว่าครบจบในตัวเดียวขนาดนี้ แนะนำสุดๆเลยนะครับ ตัวนี้ Dreame X สามสิบ Ultra ต้องมีไว้ที่บ้านแล้วชีวิตคุณจะสบายและง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
ใครสนใจหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะตัวนี้ครับ Dreame X สามสิบ Ultra สามารถดูรายละเอียดได้ใน description ที่ผมทิ้งไว้เลยครับ